ดำดง
อืม
พ่อเล่นลิเกดีไหมลูก
เอ ดี
พ่อเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองซะแล้ว
ดี ลุงเล่นเกดี ไม่เป็นไรนะ
มานั่งกับพ่อข้างบน
ทำดีๆลุง
เจรจากันสักครู่
ลุงทำดี
ทำไมอีกล่ะ
ดีแล้วไง
ก่อนอื่นเลยดำดง พ่อต้องขอโทษนะลูก ที่บางคน หรือบางครั้ง เมื่อสักครู่นี้อาจจะพูดจาไม่ถูกไม่ควร
ไม่เป็นไรครับ
อาจจะทำให้หนูเสียใจ
ไม่เป็นนั้นหนูไม่เป็นไรเลย
แต่หนูรู้หรือไม่ลูก คนอย่างพ่อนะ พ่อสัมผัสหนูด้วยตา ลึกๆเข้าไปถึงหัวใจ พ่อรู้ ว่าถ้าหนูไม่มีความตั้งใจในเหตุผลจริงๆหนูคงไม่มาที่นี่ แต่บางครั้งบางที อะไรที่เราหวังไว้ ความผิดหวัง มันก็อยู่คู่กันแค่เส้นบางๆ
อืม
หนูอย่าท้อใจนะลูก ที่มีใครหลายๆคน เขาไม่เห็นคุณค่าในความดี เขาไม่เห็นคุณค่าในการกระทำของหนู
อืม
เพราะว่าโลกเราสมัยนี้ มักใช้เวลาแค่แวบเดียว ตัดสินคนผู้นั้น ว่าคนนั้นดี ว่าคนนั้นไม่ดี ทั้งที่เรา ยังไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลย แต่เราก็กลับถูกเกลียดชังได้ นี่แหละนะโลกมนุษย์ แต่เขา กลับไม่ได้ใช้เวลา ที่จะพิสูจน์ตัวเราเลย ว่าเราเป็นคนยังไง เขาอาจจะนั่งมองเรา ว่าตอนนี้ เราสบายแล้วนี่ ว่าตอนนี้ เราได้ดีแล้วนี่ เราก็จึงพูดได้ เราก็จึงมีคนโอบอ้อมอารีคอยอุ้มโอ แต่หารู้ไหม ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ ผ่านอะไรมาไม่น้อย ผ่านความยากลำบาก ผ่านความกัดก้อนเกลือกิน ความลำบากของหนูมันมีเยอะ แต่หนูไม่เคยเป่าประกาศให้ใครได้ต้องมาสงสาร ความหวังคนเดียวของครอบครัว เสาหลักคนเดียวของครอบครัว มันเป็นความตั้งใจอย่างสูง หันหลังกลับไป พ่อจะกินยังไง พ่อจะอยู่อย่างไร แม่ที่คอยตามมา จะลำบากแค่ไหน จะได้หัวเราะเฮฮาหรือไม่ เดินกันมาสองคนสามคน จะไปเที่ยวกับใครเขา ก็ไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยว จะไปกินหรูอยู่สบาย ก็ไม่เคยได้มีโอกาสทำเหมือนคนอื่น ได้แต่นั่งมองคนอื่น เขาไปเที่ยว เขามีความสุข เขาอยู่ดีกินสบาย แต่ทุกอย่างที่มันเป็นความลำบาก หนูฝ่าฟัน ใช้ความแข็งแกร่ง แม้เป็นเพียงแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่หนูก็แบกความหวังของครอบครัว มาจนถึงบัดนี้ หนูไม่ต้องพยายามให้ใครมารัก หนูใช้ความเป็นตัวของตัวเอง ใช้ความเป็นธรรมชาติ ฟันฝ่าทุกอุปสรรคขวากหนาม ที่มันผ่านพ้นเข้ามาในชีวิต นั่นแหละลูก คือความสง่างามในตัวของตัวเอง อย่าได้หยุดทำความดี ในสิ่งที่หนูกำลังทำ เพราะทุกคนที่มาหาหนู มีแต่จะได้รับความสุข มีแต่จะคิดถึง มีแต่จะยิ้มให้กับตัวดำดง พวกเราทีมงานบ้านบารมี จะเปรียบเสมือนที่นอนนุ่มๆ เวลาหนูเหนื่อยได้พักเอนกาย FC ที่มาด้านหน้าเวที และที่อยู่ทางบ้าน จะเปรียบเสมือนผ้าห่ม เวลาที่หนูเหน็บหนาว และคู่ชีวิต คู่คิดที่คอยช่วยเหลือและนำพาซึ่งกันและกัน นั่นก็คือกฤษดาบารมี อีกไม่นานเราจะมีงานใหญ่ อีกไม่นานเราจะมีงานสำคัญ นั่นก็คืองานแต่งงานของกฤษดา และน้องนุ่นเนตรชนก รักพวกเราต่อไป รักด้วยใจศรัทธา เพราะเด็กคนนี้เป็นคนดี เราจะโอบกอดดำดงและนุ่นเนตรชนกไปด้วยกัน ขอบคุณครับ